ไอ้ฮอน อิดตอนอย่างนี้สวัสดีเจ้าเงงเงเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้ขึ้นดอย ขึ้นดอยหำแล้วเจ้าวันนี้ มาไก่กว่าทุกๆครั้งนะเจ้า โอ้ยอีท เดี๋ยวขอหายใจกำ วันนี้มาทำงาน มาจับพิกัดเจ้า จับพิกัดของเกษตรกร คนที่ทำการเกษตรทุกคนนะเจ้า จะต้องลงทะเบียนเกษตรกรวันนี้ก็เลยต้องมาจับ พิกัดฮื้อเปิ้ล อีท เดี๋ยวเราจะต้อยไปพอเนาะเจ้า แล้วก็วันนี้จะปามาพอวิวสวยๆเจ้า วิวบนดอยสูงๆงามๆเลยเจ้างามขนาดเลย นี่คือบรรยากาศเจ้า วิวงามๆเลย มีแต่ภูเขาอบล้อมไปด้วยภูเขา ที่เห็นไกลๆเป็นหมู่บ้านตังปุ้ยของเขาว่าหมู่บ้านคะแนงนะเจ้า เฮ้ยตอนนี้ ตอนนี้เขาบอกว่าเหนื่อยมาก เมฆก็ครึ้มๆดำๆมาแล้ว เดินขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วเจ้า อันนี้เป็นเจ้าว่าเดินตีเรียบๆธรรมดานะเจ้า <laughs> เป็นเดินขึ้นเขา เขาจริงๆ ดูข้างหลังเจ้า ข้างหลังมีก็จะมีแต่แบบเป็นเขาเนาะ เป็นทางชันเลย แล้วก็ ข้างหน้า ข้างหน้ากำลังจะมีคน แผ้วตางฮื้ออยู่เจ้า ถางหญ้าฮื้ออยู่นะเจ้า เพราะว่า สวนมันบ่ได้มาเมินแล้วก็บ่ได้ทำอะไรอย่างมันก็จะ รกหน่อยหนึ่งนะเจ้า หญ้าก็จะขึ้นเยอะ ที่เห็นสีขาวๆข้างบนนั่นคือหมอกนะเจ้า ใบเห็นใบเห็นยอดภูลังกาเพราะว่าหมอกมันลงค่ะ เพราะว่าตอนเช้าฝนมันตกนะเจ้า มาถึงแล้วค่ะสวนลำไย โอ้โห โอ้โห สวนลำไยเจ้า เจ้าของเปิ่นปล่อยให้มันเป็นทุ่งดอกไม้เสียแล้ว โอ้โห มีแต่ป่าดอกไม้ทั้งนั้น หาทางหาจุดไปจับพิกัด หาจุดจับพิกัดก่อน ว่าอยู่ตรงไหน โอ้โห ตรงนี้หมอกก็ลงขนาดเลย เนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงแล้วนะเจ้าสิบโมงเจ้าเจ้า สิบโมงเช้า โอ้ ลูกกระท้อนเต็มต้นเลยอะ ลูกมาต้อง ตายตาย ตอนนี้เดินมาถึงข้างบนแล้วเจ้า เดินมาถึงตรงยอดดอย ตรงที่ว่าจะมาจับพิกัดแล้วนะเจ้า ตอนนี้เสียงฟ้าฮ้องดังขนาดเลยเจ้า โอ้ ดูเมฆดำๆลอยมาตรงพุ้นแล้วเจ้าหันก็ โอ้ ก้อนเมฆดำมากค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบจับพิกัดแล้วนะเจ้า อ่ะเดี๋ยวง่ายๆจับพิกัดก่อนนะเจ้า โอ้โหก้อนเมฆดำขนาดเลยเจ้า บลอดละ ได้ยินเสียงฝนมาแล้ว นี่ฝนมาแล้วเจ้า ดูเลยเจ้าโหหมอกลง หมอกลงต่ำมาก อายอายหมอกนี่ปะทะกับหน้าเลยเจ้า ขึ้นมาแล้วบรรยากาศดีแต๊ๆเลย สุดยอดมากๆเลยค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา ต้นนี้คือต้น ต้นซากุระ หรือว่าต้นพญาเสือโคร่งนะเจ้า นี่กำลังปลูกเจ้าแหมซัก สักกี่ปีนี่เขาเขาจะได้หันดอกมันนะกล้อง สักเกินสามปีเนาะ จะได้เห็นดอกซากุระ บนตีนดอยภูลังกาหรือว่าบน บนภูเขาอ้าวนี่ ดอกซากุระ ออกมานี่มันจะงามเนาะ
จากไร่ข้าวโพด
อืม
เพียว
จากไร่ข้าวโพดตอนนี้กลายมาเป็นไร่ต้นไม้แล้วเจ้า จะต้องเอาพวกเอาอะโวคาโดอย่างมาปลูกตัวเนาะมันงามอ่ะ
ๆคนเพาะไว้
อะโวคาโดหรือว่ากาแฟ
อันนี้แล้วปลูกไว้บ่ได้เฮ้ยกิ๊กมา นานนั้นลักลัก
อืม ตอนนี้ฝนมาพุ่นแล้วเจ้า มาไกลๆพุ่นแล้วเสียงดังมาก อยู่ตอนนี้ยังได้ยินเสียงอยู่ เอ่อ จะหนีตันก็นี่ <laughs> แต่ยังดีนะตีเขายังพกพกเสื้อกันฝนมาด้วย โอ้ตอนนี้ฝนตกแรงมากเจ้าบ่สามารถที่จะปิกบ้านได้เตื้อ <laughs> ตอนนี้ติดฝนเจ้า โอ้อยู่ๆก็ตกลงมาเนาะ รอให้ปิกบ้านก่อนก็บ่ได้ ตอนนี้ตกแรงมากเลยเจ้าเดี๋ยวจะให้พอฝนตกบรรยากาศก็ฝนตกข้างนอกนะเจ้า นี่เจ้าโอ้ดูลมพัดแรงมาก ตกแรงเลยเจ้า ปิกบ้านกี่โมงเนี่ย นี่ ลม ลมนี่บอกบอกว่าแรงมาก ฮ่าฮ่าฮ่าติดฝนอยู่บนดอยเจ้าตอนนี้ เนี่ยแต่ ถึงจะใส่เสื้อกันฝนลงไปก็ยังบ่กล้าลงไปจ้ะเนาะ ตอนนี้ตตกมาได้ประมาณสามสิบนาทีแล้วเจ้า แต่ยังบ่หยุดเตื้อเจ้า ก็ยังอยู่ที่เดิมเจ้า เนี่ยพอลมแรงขนาดเลยดูดูดูสังกะสีข้างบน สังกะสีข้างบนเปิดเลยเจ้า โอ้ ได้บรรยากาศแต่เนาะขึ้นดอยมาทั้งทีฝนมาตก
ทีบ่ได้เอารถอ้อมไก่
โอ้ลม ผ่านไปแหมหนึ่งชั่วโมงแล้วเจ้า ฝนยังบ่หยุดตกเดี๋ยวเจ้ายังอยู่ที่เดิมอยู่เจ้า สงสัยคืนนี้จะได้นอนนี่ก่อนเนี่ย สงสัยจะต้องให้ผู้ช่วยมาหับแล้วเจ้า ลงดอยมาได้แล้ว หลานหลานเปิ้นกำลังเมกดังไฟอยู่เจ้า ดังแต่เจ้าไม่ได้ไฟยังบ่ลุกเตี้ย จะได้หิงไฟก็
ลุกแล้ว
ลุกแล้ว ฝนยังตกแรงต่อเนื่องเลยเจ้า เป็นชั่วโมงแล้ว ดูภูเขาข้างหลังเจ้าไปเห็นภูเขาแล้วเจ้า เนี่ยมันกลายเป็นสีขาวมนไปหมดแล้ว เป็นสายฝนเป็นฝนทั้งนั้นเลยเจ้าบ่สามารถที่จะเห็นภูเขาได้แล้ว โหทางลงเจ้า ตอนตอนนี้ฝนมันเริ่มซาลงมาแล้วเจ้า ลงลงมาได้แล้วจะได้ปิกบ้านแล้วเจ้า ขับรถลงมาแล้ว แต่ยังบ่กล้าซ่อนท้ายเท่นะเจ้า ขอเดินลงไปหาตีมันลาบๆก่อนตี ที่มันได้ลงดอย ไปลงไปขึ้นตัดตังลุ่มปุ้นก็ได้เหรอ?